สามสิบสองปีสิบเอ็ดเดือนห้าวันทุกคนครับเพราะว่าตอนผมมาตั้งแต่ประสบการณ์ ผมก็ทำงาน มาเรื่อยๆจนทุกอย่างผมมีทุกอย่างเพราะฮิตาชิครับ ลูกผมเรียนจบเพราะฮิตาชิ
นี่แหละครับถือเป็นความภาคภูมิใจนะครับ อยู่ทำงานจนเกษียณ นะครับนะได้โล่เลย โลโก้นี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วที่ได้รับนะครับสำหรับนี่นี่นะครับนี่นะ ฮิตาชิ Inspire the Next
ต้องให้
ก่อนจากกัน ขอ สัญญา ฝากประทับตรึงตราจนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจ เพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง
ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามันในสัญญา
หากแผ่นดิน ไม่ฝังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกลายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้องกายยิ้มสู้ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา